สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skipper Gamer นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มเว็บอีกแล้วนะครับผมก็คือเป็นเว็บ Nooker-ZONE นะครับผมที่ได้ทำการเพิ่งเปิดใหม่นะครับพี่จะมาสุ่มเว็บนี้นะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมสามารถสมัครสมาชิกผ่าน Facebook ได้นะครับผมมี ดี บี ดี ปลอดภัยไม่โกงนะครับผมเพราะว่ายืนยันตัวตนแล้วนะครับผมพี่ก็จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันง่ายนะครับ นี่นะครับผมพี่ได้ทำการเติมมาแล้วสามร้อยเครดิตนะครับผมเพราะว่าพี่ได้ทำการเข้าไปส่องดูก่อนแล้วนะครับผมก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับมีสามร้อยเครดิตนะครับแล้วก็มีศูนย์โทเค็นนะครับผมสามารถนำโทเค็นไปแลก ไอ ดี ได้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าหลักกันก่อนนะครับ หน้าหลักจะมีเกมสุ่มไม่มีเกลือแล้วก็มีเติมเงินนะครับแล้วก็มีแลก ไอ ดี นะก็มีสุ่ม ฟรีไฟ นะครับผมไปดูที่เติมเงินนะครับ เติมเงินเนี่ยสามารถใส่ผ่านลิงก์ซองอั่งเปาได้นะครับผมวิธีการเติมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมีวิธีการเติมบอกขั้นตอนต่างๆเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ช่องแรก ไอ ดี นะครับผมมี ไอ ดี ปักธงนะครับดูก่อนว่า ใช้ทั้งหมด ห้าพัน โทเค็นนะครับโอ้โห เยอะนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม ไอ ดี นะครับผมน่าจะสุ่ม ไอ ดี นะครับนะห้าสิบ โทเค็นนะครับผมแล้วก็มี ไอ ดี กล้ามทองสามร้อยโทเค็นนะครับมี ไอ ดี ปืนอัพสามร้อยห้าสิบโทเค็น ไอ ดี หลักร้อย สองร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ ไอ ดี หลักพันก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ ไอ ดี หัวค้างคาวเท่าไหร่นะสี่ร้อยโทเค็น ไอ ดี หมวก F สี่ร้อยห้าสิบ โทเค็น ไอ ดี หลักหมื่นนะครับเจ็ดร้อยโทเค็น ไอ ดี หลักแสน สี่พันห้าร้อย โทเค็นนะครับผมโอ้ ไอ ดี หลักแสนนี่พี่ไม่เคยซื้อเลยมีแต่หลักหมื่นนะครับผมที่เคยจับต้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูสุ่มไม่มีเกลือนะครับสุ่มไม่มีเกลือก็จะมีสุ่ม ไอ ดี หลักแสนนะครับสุ่ม ไอ ดี แลสุ่ม ไอ ดี ปักธงนะครับถ้าปักธงก็เลยครับแล้วก็ปั๊มเพชรนะครับผมก็สุ่ม ไอ ดี แลหลักแสนเนี่ยก็จะมี ไอ ดี หลักแสน ไอ ดี หลักพัน ไอ ดี หลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยนะครับผมสุ่มครั้งละเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับสุ่ม ไอ ดี แลนะครับสุ่ม ไอ ดี แลก็จะมี ไอ ดี เทพแล้วก็ ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี แลแดงๆนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี หมวก F นะครับผมสุ่มท่า ไอ ดี ท่าปักธงนะครับก็จะมีปักธงเซิร์ฟนอก ไอ ดี ท่าปักธง ไอ ดี ปักธงเช่าแล้วก็ ไอ ดี หลักแสนนะครับปั๊มเพชรนะครับผมก็จะมีห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สามพัน แล้วก็หมื่นเพชรนะครับผมอันนี้เกมสุ่ม ฟรีไฟ นะครับผมที่พี่จะมาสุ่มนะครับก็จะมีสุ่ม ไอ ดี หลักแสนสุ่ม ไอ ดี แลแล้วก็ปั๊มเพชรนะครับสิ่งที่พี่จะมาสุ่มอาพี่จะสุ่ม ไอ ดี หลักแสนก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีโทเค็นนะครับผมสามารถนำโทเค็นไปแลก ไอ ดี ได้นะครับน้องๆไปกดไปเลยนะครับผมครั้งละสิบเก้าเครดิตนะครับผม ตอนนี้พี่มีเฮ้ย ตอนนี้นะครับผมมันขึ้นคูณร้อยนะครับผมเฮ้ย
ยินดีด้วยครับคุณได้รับโทเค็นสามารถเอาไปแลก ไอ ดี ได้ด้วยนะ ยินดีด้วยครับคุณได้รับโทเค็นสามารถเอาไปแลก
เฮ้ย
ไอ ดี ได้ด้วยนะ
เฮ้ยมีเสียงด้วยว่ะมีเสียงนุกเกอร์ด้วยว่ะเฮ้ยตอนนี้มันอยู่ที่คูณร้อยครับผมพี่สุ่ม เฮ้ยพี่ได้รับร้อยโทเค็น น้องๆครับพี่แนะนำให้มาสุ่มตอนคูณร้อยนะครับเฮ้ยตอนนี้มันร้อยโทเค็นเฮ้ยคูณร้อยคูณร้อยตอนนี้มันคูณร้อยโทเค็นครับสุ่มไปเลยครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด ก็คือมันจะมันจะมีช่วงคูณบอกนะครับ
ยินดีด้วยครับคุณได้รับโทเค็นสามารถเอาไปแลก ไอ ดี ได้ด้วยนะยินดีด้วยครับคุณได้รับโทเค็นสามารถเอาไปแลก ไอ ดี ได้ด้วยนะ
เสียงบอกแหละเฮ้ยตอนนี้ได้สองร้อยโทเค็นแล้วน้องๆน้องๆต้องมาตอนคูณร้อยนะครับผมเชื่อพี่น้องๆสุ่มไม่กี่ครั้งน้องๆได้ ไอ ดี แน่นอนแต่ ไอ ดี จะหมดหรือเปล่าอันนี้ก็ ต้องรอดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอ้โหโทเค็น
ยินดีด้วยครับคุณได้รับโทเค็นสามารถเอาไปแลก ไอ ดี ได้ด้วยนะ
<laughs> เรียกนุกเกอร์ เฮ้ยสามร้อยโทเค็นแล้วว่ะ เดี๋ยวไปดูตรงแรก ไอ ดี ก่อน เฮ้ยคุ้มนะคุ้มนะ ไอ ดี กล้ามทองใช้สามร้อยโทเค็นโอ้โหพอนะครับพอพี่จะไม่โลภมากนะครับเอาแค่สามร้อยโทเค็นพอ แลก ไอ ดี กล้ามทองไปเลย เฮ้ยได้ ไอ ดี จริงด้วยครับนี่ไง ไอ ดี แล้วก็ password เนี่ยครับอยู่ด้านล่าง ไม่ต้องทักหาเพจเลยน้องๆต้องมาสุ่มคูณร้อยนะครับผมสุ่มแค่ไม่กี่ทีคือคุ้มนะครับเหมือนเสียเงินไปประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับผมก็คือได้ ไอ ดี กล้ามทองมานะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันครับน้องๆไป โอเคนะครับผมพี่ก็ได้ทำการเข้า ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็น ไอ ดี กล้ามทองนั่นเองนะครับที่พี่แลกได้มานะครับ เฮ้ยมีหัวเขาบุกิด้วยก็ถือว่าตึงอยู่นะครับถือว่าตึงนะครับผมอ่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมช่วยกันกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับผม ไอ ดี นี้ก็จะแจกนะครับผมคอมเมนต์มาเลยว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับผมถ้าใครอยากไปสุ่มได้ ไอ ดี คุ้มๆแบบนี้นะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิป พี่เอ็ม เลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็แจกนะครับผมอ่าคอมเมนต์กันมาเลยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。